คลิปนี้นะคะทุกคนเริ่มด้วยการเปิดหม้อหุงข้าวมาแน่นอนละค่ะเราจะต้องมีกับข้าวนะคะ อย่างน้อยนะคะ คนที่เคยทำกับข้าวกับปลาเนี่ยตอนเด็กๆ แบบที่คุณแม่สอนเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ทำอาหารกินเองหลาย ๆ อย่าง แต่อาหารในวันนี้นะคะจ๋อมรวบรวมเมนูที่เป็นอาหาร อาหารเจนะคะ ในเทศกาลเจที่ผ่านมา เนื่องจากเรามาอยู่ในบ้านของคนไทยที่มีเชื้อสายจีนนะคะ เขาทานเจกันนะคะ ก็มีหลากหลายเลยสำหรับอาหารเจ อาหารเจจริง ๆ แล้วมันไม่น่าเบื่อจำเจอย่างที่คิดนะคะ ขึ้นอยู่กับวิธีการปรุงและเลือกหาวัตถุดิบมาทำมีอะไรมั่งล่ะคะพะโล้เจ นะคะทำราดหน้าเจทุกอย่างปรุงจากผักแล้วก็ฟองเต้าหู้นะคะ เดี๋ยวนี้มีการดัดแปลงเอาบุกมาทำเป็นลูกชิ้นเอยนะคะ หรือว่าเนื้อเอยผสมเข้าไปในลักษณะของโปรตีนเนี่ยช่วยให้เนื้อสัมผัสของรสชาติอาหารเนี่ยดีขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ มีผัดอะไรอีกหนอนะคะ มีผัดฟองเต้าหู้เจด้วยนะ ใช้เห็ดแทนนะคะ ใช้เห็ดแทนลูกชิ้น ราดหน้าเจก็มีเมื่อสักครู่หนึ่งนะคะพะโล้เจเนี่ยได้รับความนิยมมากเลย แล้วก็คะน้านะคะ ผัดคะน้าเจใส่เต้าหู้ ทุกอย่างอร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็อิ่มมากเช่นเดียวกันนะคะ หลาย ๆ อย่างอย่างเช่นโปรตีนจากถั่วอะไรแบบนี้นะคะ จากฟองเต้าหู้ทำให้เราเนี่ยได้รับโปรตีนชดเชยจากเห็ดอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ไม่จำเป็นต้องทานเนื้อสัตว์ซะอย่างเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อิ่มกันแล้วใช่ไหมขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรวบรวมอาหารที่น่าทานอร่อยๆมาให้อีกค่ะ